ราคาผักวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 กวางตุ้งใบ วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 19 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 56 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 220 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ 340 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้240 บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาเขียววันนี้90 บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้85 บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้130 บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้50 บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้70 บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50 บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้90 บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้90 บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้100 บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้100 บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้140 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้160 บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้500 บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้90 บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้40 บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้36 บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้36 บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้22 บาทต่อกรัมดอกแควันนี้80 บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวอ่อนวันนี้26 บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวแก่วันนี้14 บาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้50 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้76 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้150 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้140 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้52 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้42 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้46 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้45 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้14 บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้22 บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้26 บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้38 บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้18 บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้32 บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300 บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้100 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้7 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้26 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้24 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้16 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้2 บาท 30 ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้4 บาท 10 ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้6 บาท 10 ตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้220 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูสดวันนี้98 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูแห้งวันนี้130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้45 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้44 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ